ก่อนเพาะเมล็ดโชค9ชั้น ต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเลยนะฮะ แล้วก็รวมถึง FC ที่เพิ่ง ติดตามพี่เลนะฮะ หรือ ที่แวะเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดติดตาม อ่ะ ขอเลยนะฮะ <laughs> ช่วยหน่อยฮะ ช่วยกดติดตามเจเรรีแลคซ์ให้หน่อย วันนี้พี่เลจะมาพูดถึงเรื่องของการเพาะเมล็ดโชค9ชั้น แล้วก็ภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยนะครับ คือ เมล็ดโชค9ชั้นที่เป็นลูกผสมนะครับ ลูกผสมทับทิมสยาม ที่พี่เลได้จำหน่ายให้กับเพื่อนๆ ย้ำนะครับว่าเมล็ดโชค9ชั้นทับทิมสยามเนี่ย เป็นสวนที่พี่เลรับมานะครับ สาเหตุที่กล้าเอามาจำหน่ายอย่างแรกเลย นี่ฮะ 25 เมล็ดในช่วงนั้นเนี่ย เมื่อประมาณ 2-3 เดือนก่อนหน้านี้พี่เลรับชุดมาชุดละ 500 นะครับ ซึ่งน้องก็แถมมาด้วย อ่ะโอเคแหละ เราเห็นสภาพแล้วนี่ฮะ เห็นคุณภาพแล้วเห็นลายแล้วเนี่ย บอกเลยสวยงามฮะแบบนี้ ทีนี้เนี่ย 25 เมล็ดบวกแถมเนี่ยพี่เลมองว่ารวมๆ 30 พี่เลจะได้ไม้สวยๆเนี่ยครึ่งหนึ่งเลยฮะ เกินด้วยซ้ำเกินด้วยซ้ำแล้วที่เหลือเป็นอะไรบ้างนี่ฮะ ก็จะมีหลุดเผือก เนี่ย เดี๋ยวนี้เราจะมาทำความเข้าใจว่าทำไมเราถึง เอฟเมล็ดโชค9ชั้น โอเคไหม มาฟังเหตุผลแรกเลยครับว่าทำไมเราถึงเอฟเมล็ดโชค9ชั้นมาเพาะมาปลูก 1. ราคาถูกครับ ใครเห็นด้วยข้อนี้เม้นให้หน่อย ทำไมถึง กล้าพูดว่าราคามันถูกทั้งที่ 400 500 สำหรับบางคนมันคือเยอะ พี่เลไม่ได้เทียบเรื่องมูลค่าเงิน 400 500 ครับ แต่พี่เลเทียบมูลค่ากับการที่เราจะไปซื้อต้นแบบนี้หรือเล็กกว่านี้ เอาเป็นว่าขอแค่เป็นต้นนะครับ ทุกวันนี้เขาขายเฉพาะ1ต้นเนี่ย ที่เห็นเป็นสีสันกันแล้ว หรือแม้กระทั่งเบบีเนี่ยก็400-500แล้วครับ ดังนั้นการใช้เงิน 500 อันนี้พี่เลประมาณการนะ ใช้เงินประมาณ 400-500 ได้สวยๆ1ต้น กับได้เมล็ด 20 เมล็ดหรือ 25 เมล็ด อันนี้คือวัดใจว่าเราจะเลือกอะไร คนที่เลือกต้นก็ไม่ผิดครับ เพราะว่าได้ต้นมาแล้วก็แค่ดูแลไม่ให้ต้นเป็นอะไรเท่านั้นเอง ส่วนคนที่เลือกเมล็ดก็ไม่ผิด เพราะอะไร เพราะ 25 เมล็ดหรือ 30 เมล็ด คุณอาจจะได้สวยๆมาสัก 3-4 ต้น หรือมากกว่านั้นนั่นคือกำไร และพี่เลมองว่านี่คือเหตุผลหลักที่เราต้อง F เมล็ดโชค9ชั้น เหมือนเสี่ยงดวงเลย เราก็ไม่รู้เนาะว่าวันนี้ซื้อหวยแล้วมันจะถูกไหม แต่ทำไมซื้อกันจัง ดังนั้นมันก็แค่เปลี่ยนตัวสินค้าจากหวยนะครับ มาเป็นต้นไม้ นี่ครับคือวัตถุประสงค์หลักเลยของการ F เมล็ดโชค9ชั้น พี่เลมองว่าเรื่องราคาเป็นปัจจัยแรกเลยครับ เพราะ กล้าได้กล้าเสีย ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ช่างหัวมัน โอเคครับ วัตถุประสงค์ที่2คือเราอาจจะได้ลูกไม้ใหม่ๆจากสวนที่มีแม่พันธุ์คุณภาพ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนในเรื่องของเงิน เงินคืออะไร โอ้โห แม่พันธุ์ต้นหนึ่งก็ราคาหลักหมื่นหลักแสน 2 เรื่องของเวลา เราไม่ต้องใช้เวลา 2-3 ปีในการที่จะได้เมล็ดสักฝักหนึ่งแล้วมาเพาะมาปลูก นี่ครับคือการย่นระยะเวลาโดยการซื้อเมล็ดพันธุ์มาเลย โอเคไหม ข้อ3ครับ เหมือนเป็นการฝึกมือ <laughs> ฝึกมือคืออะไรก็นั่นแหละครับ การที่เราจะชอบต้นไม้สักต้น มันก็เหมือนกับ เรา กินอาหารนั่นแหละครับ ระหว่าง ไปซื้อกินเลย อร่อยเลย อิ่มเลยนะฮะ กับปรุงเองนะฮะ ปรุงเองทำเอง อารมณ์จะประมาณนั้น ดังนั้นการเพาะก็เหมือนกับการฝึก การ เฝ้ารอ การ มีความสุขตั้งแต่การได้ชำเมล็ดลงไป แล้วก็เฝ้ารอครับ เฝ้ารอแล้วก็ลุ้น มันเป็นอารมณ์ของคนรักไม้ที่ เริ่มต้นที่จะมาเข้าสู่วงการแบบเต็มตัวครับ ข้อที่4ครับ เป็นตัวเลือกในกิจกรรมในแต่ละวัน ผมไม่รู้นะครับว่าเพื่อนๆกิจกรรมในแต่ละวันทำอะไรกันบ้าง แต่แน่นอน การมีเมล็ดโชค9ชั้นแล้ว เอามาเพาะแล้วก็เฝ้าดูการเจริญเติบโตของมันเนี่ย มันเป็นกิจกรรมที่เสริมขึ้นมา บางคนอาจจะคลายเหงา นะครับ บางคนอาจจะ มีความหวัง มนุษย์ขับเคลื่อนด้วยความหวังครับ บางคนตื่นเช้ามาไม่รู้หรอกจะทำอะไรมันไม่มีความตื่นเต้นมันไม่มีความสนุกคุณลองเอาเมล็ดโชค9ชั้นไปเพาะดูสิครับ อย่างน้อยตื่นมาเนี่ย คุณมาเฝ้าดูเฮ้ยมันจะงอกไหม งอกแล้วลายมันจะสวยไหม หรือมันจะติดเผือก หลังจากนั้น เราจะสามารถชุบชีวิตให้เขา โตขึ้นมาเป็นเมล็ดพันธุ์ที่สวยงามได้หรือเปล่านี่แหละครับดังนั้นเพื่อนๆหลายๆคนที่ F เมล็ดโชค9ชั้นจากพี่เลซึ่งพี่เลก็รับมาจากสวนอีกทีนั่นแหละครับแต่คัดกรองให้ว่าเป็นสวนที่ ไว้ใจได้แล้วก็พี่เลเองก็ F เอามา เลี้ยงนะครับจะเห็นการเจริญเติบโตเหมือนลองก่อนเห็นก่อนมั่นใจแล้วว่าโอเคแนวทางที่เราทำมาเนี่ยเราเจอมาก่อนถึงมาสื่อสารได้ถูกไงครับ โอเคคลิปนี้ ให้รู้ก่อนว่าเหตุผลทำไมเราถึง F เมล็ดโชค9ชั้นเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพูดถึงเรื่องต้นไม้เล็กดูแลยังไง นะครับเพราะว่ามีน้อง ท่านหนึ่ง ที่เม้นมาสอบถามว่าพี่เมล็ดโชค9ชั้นที่เพาะออกมาเป็นเบบีแล้วหลังจากนั้นดูแลยังไงไม่ให้มันเน่าหรือให้มันเติบโตได้อย่างอยู่รอดปลอดภัยเดี๋ยวคลิปหน้ามาว่ากันแต่คลิปนี้อยากให้ดูอยากให้รู้ว่าเหตุผลอะไรทำไมเราต้องเอาเงินจำนวนประมาณนี้มา F เมล็ดโชค9ชั้น นะครับ โอเค ฝากคอมเมนต์ด้วยเพื่อนๆคิดเห็นยังไงชอบไม่ชอบถูกใจอะไรยังไงจะปรับปรุงส่วนไหนจะเลยน้อมรับฟังรักกันติติง ช่วยเหลือกันนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับสวัสดีครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ